ชื่อนายแพทย์ธนจักรนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อโจก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับในวันนี้เมื่อสักครู่เราอาจจะเห็นคอนเซ็ปต์ไปแล้วเนาะเกิดสวยอยู่สวยจากสวยที่คุณหมอชลธิศได้บอกไป ทีนี้เนื่องจากเราพูดถึงปัจจุบันแล้วกันณตอนนี้เราคืออยู่สวย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะอยู่สวยได้เนี่ยที่นี่โรงพยาบาลธีรพรของเรามีบริการอะไรบ้างที่จะทำให้เราอยู่สวยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงอยู่แล้วที่นี่ก็คือเป็นที่รู้จักกันนะครับ
อืม
ในเรื่องของด้านศัลยกรรมนะครับ เพราะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราโตมานะครับเป็น bread and butter ของธุรกิจเราของโรงพยาบาลเรานะครับ ซึ่ง แน่นอนครับอันนี้เป็นการที่ approach จากข้างนอกเข้าในนะคือภายนอก
ค่ะ อืม
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการทำตาสองชั้นก็ดี หรือเป็นบริการดึงหน้าก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นบริการทำจมูกก็ดีนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับว่าตอนนี้เทรนด์ wellness